ขนมไข่ขนมทอดเด้อครับพี่น้องเด้อ ขนมแสบๆนะค่ะเด้อขนมใส่ใส่นะคะมิซูใส่ค่ะทั่วเหลียงทั่วเขียวมีเหมือนยกเว้นใส่บักพร้าว
อย่าไปกินมันมาล้างมือ
ละชีวิตเอ๋ย ยามขาดแม่เป็นคือแพ้แตกแล้ว เสื้อขาดลอยหมุน คืนมันหนุนตีทับโหลดยับเยินเผชิญ ไว้ ย้ำได้ดีไปอวดภัยกับน้ำตาน้องนา ไปซบอกไผนาสิอุ่นแท้คืออกแม่ เจอปัญหาหนักแน่ พ่ออยากห้องให้กองขอร้อง ให้แม่คืนอยากขอร้อง ให้ แม่คืน โอ้ยน้อโอ้ยนาคิดหอดแม่เหงาใจ เด้ ป้าเอ้ย
ป้าป้าเฝ้ายางเร็ว
อุ้ยเปล่าอยู่ ถ้าคนใดไม่สิ้นหวังยังมีแม่ให้ดูแลเลี้ยงดู อยู่อิ่มน้ำโอกาสมีแล้วรีบให้กระทำเพราะบุญกรรมไม่รู้วันไหนจะไป ตอนแม่ไป ใจหดหู ตอนแม่อยู่ลูกไม่เอาไหน เตือนทุกคนเยาวชนของไทย เลือดอกใครกันเป็นน้ำนมมาเสจนลมใครเอาลุก ยามมีทุกข์น้ำตานองอา เมื่อใครน้อยืนมาเช็ดน้ำตา พร้อมปลอบว่า อย่าเสียใจ บางคนสิ้นหวังเพราะแม่ไม่ยังได้แต่คิดมากไป เรียกคนอื่นนั้นเรียกว่าแม่ก็ได้ แต่ไม่สนิทใจเท่าแม่กำเนิดเกิดมา เฮ้ยเฮ้ย ขอจะเว้าถึงคนแม่ห่างขอจะเว้าถึงคนแม่ห่างบ่เหลือเลยหดหลังบ่มีมือไว้แลจบคักแท้แม่สิไว้ขึ้นหาคอยอิจฉาเพิ่นผู้ใดบุญหลายแม่พยังปกป้องแม่เจ้าของละเป็นดินเป็นหญ้าแม่เจ้าของละเป็นดินเป็นหญ้าย้ำเงาใจมากราบแต่รูปแม่แน่เธอได้แห่งให้ใจสะอื่นบ่เศร้า คิดพ่อความเก่าตอนแม่อยู่นั่นนะ ทำงานมาแม่แลนหับแลนตอนเมื่อยหลายๆเศร้ามีแห้งกินน้ำก่อนคิดฮอดเบอร์สุบอนฮอดห้อยตีนห้อยมือตั้งแต่ก่อนแม่จมกะเครียดให้เครียดให้แม่ในใจแต่บ่เว้าซื่อๆเดี๋ยวนี้อยากให้แม่คืนมากลับมาจมแน่นามาดาสู่มือ เอาผู้อื่นมาแทนแม่กับบ่คือก่อนนอนได้นบมือเพราะหัวใจคิดฮอดแม่ ย่ำใดละหัวใจมันแย่ย่ำใดละหัวใจมันแย่อ่อนแอคิดฮอดเป็นตาหนายแม่ยังบ่ตายกะสิบ่เป็นแบบนี้ยังกล้าขึ้นสู่วันนี้ใจสั่นบัดยามพอปัญหาทุกแท้นะย้ำลูกขาดแม่ปวดใจแท้ผู้อ่อยก็บ่มีทุกอีหลีชีวิตขาดแม่คือยืนกลางแพสิจมแล้วสิจมแล้ว
โอ้ยมวนว่ะมื้อนี้ไผว่าหยังเอ่ยเอบ่เครียดจักเม็ดเลยมื้อนี้เอบอกตรงเลย
เอาคือหาจังสันเนี่ย
เอา
ไว้คือสิมีความสุขคักแท้
บ่มีความสุขจังไดบ่เห็นมื้อคืนนี่ติโอ้ยหน้าบักพ่นก็พอมันเหลือนี่สองนิ้ววะ
เป็นหยังเอ่ย
ว้ายเหลือเท่าสองนิ้วอะ
ปากกะวาอยู่ สะใจบักคักเลย นี่นะเขาบ่มีน้องดาวมาซอยพอกับแม่เฮานะโอ้ยเอ้ยเบิ่งภาพบ่ออกเลยว่าว่าภาพสิเป็นแบบใด
เป็นบุญของเฮาอีหลีเอื้อย
อีหลีเอื้อย
มีน้องมาซอยก็จังสิละ
แม่นครับเอ้ยแม่นครับแม่นครับ
เอ้ยสิบอกได้มื้อนี้ เดี๋ยวเอ้ยเบิ่งเงินกัน เอาจังซี่
เอา
เอา
เอาจัง
ไงเอื้อย
จังซี่เด้
ไดเอื้อย
เดี๋ยวมื้อนี้นะฉลองฉลองมื้อคืนนี่เว้ยมื้อคืนคนมาเบิ่งเฮาหลาย พามาตลาด เจเลี้ยง
เจเลี้ยง
โอ้
เลี้ยงเลี้ยงแท้เฮ้อเฮ้อ
เอี้ย แต่ว่าบอกถึงเรื่องมาขึ้นนี่แล้วก็รู้สึกผิดอยู่เด้ที่ต้องเฮ็ดกับอีพ่อเคนเพิ่นแบบนั้น
โอ้ยมันรู้สึกผิดจังไหนเดี๋ยวนี้เจ้าของเฮ็ดดีก็ดอมา
โอ้ย เมียน
แม่น
ซอยพ่อซอยแม่
แม่นอยู่
ละดาว
กูวงขึ้นมาเบิ่งวงเฮานี่เป็นหยังตอนนี้ฮู้บ่ งานหลายที่หยังนี่ บ่แม่นหกร้อยงานแล้วติ
หลายเลยบ่เอ้ย โอ
ป้า
้
คือหลายเที
มันมีเดือนหนึ่งปีหนึ่งมันมีจักมือ
สามร้อย
สามร้อยหกสิบห้า
สิพากันล่ำจังไดวะ
สองปีพุ่นแล้วเย้
แม่นติ
เพิ่นจองล่วงหน้า
มือหนึงเลยจะสองสามเทียก็ได้
ดาวดีใจขึ้นหยังอีพออีแม่แล้วก็ดีใจเด้เบิ่งแต่มือเศร้านี่เป็นหยังพอแล้วไปเรียนจ็อกกิ้ง
โอ้
บ่เป็นง่อยแล้ว ไปจ็อก
บ่เป็นหยังแล้ว
บ่เป็นหยังเลยไปจ็อกกิ้งมือเศร้านี่
ข นมนะคะเด้อขนมนะคะเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพามาตลาด ไปซื้อบักพร้าว
ขนมไส้ใส่เด้อค่ะแซ่บ
นี่ว่าขนมไส้ใส่
ปาดไปแต่
เลือกเอาเลย
ขนมทุกชิ้นทุกอย่างไส้ใส่แซ่บแซ่บค่ะมีทุกใส่ยกเว้นใส่บักพร้าว
เจเลี้ยง
ใช่ล่ะ
เลี้ยง
แม่ค่ะ
แม่ค้าขายยังนี่
ฮะ
ว่าใจฮะ
ว้ายว้ายอีหลาน้องดาวน้องดาวน้องฟ้าศิลปินหมอลำดังแม่มักพวกโตคืออย่างนี่แม่ติดตาม
โอ้ยขอบคุณหลาย ๆ แม่
ทางแฟนเพจทางทูมูฟแม่
ยูทูบ
เออยูทูบมื่อนี้มาอุดหนุนแล้วให้ยี่แม่ขอลายเซ็นหน่อยนะลูกเด้ออยากได้ขนมอย่างแน่ลูก
อย่าไปให้มันอย่าไปติดต่อนอนเนี่ยกับมัน
เนี่ย
เอา
คันมันหูเรื่องของเจ้ามันสิเอาเรื่องของเจ้านี่ไปเว้าพื้นบ้านนั่นบ้านนี่ซะเด็ก
คือว่าจังสันวะ
มันปากบ่ดีนะนะย้อนขวางมันเต็มตาขายกับขายบ่ออกขนาด
เอาอีเท่ขี่
แค่ที่
อีอาปีซี่กับบานอีหมอนโลกสุมหัวมึง
เอามันคือว่าจังสัน
แบบใดเนาะ
อีแห่งหบหน้าผากมึง
เอา
เอา
ตอนหนาศิลปินผู้เพิ่นมีชื่อเสียงเพิ่นเป็นคนของสังคม
จ้า
มึงสิมาเว้าขายหน้าขายตากูจังสิมันหมายความมาจังได
กูไม่ได้เอาขายหน้าขายตากูว่าความจริงแหม
เอาเอา
กูถามมึงเนี่ย
ใจเย็น
อย่าเสียง
เรียกกันหรอมึงจะอย่าง
บุญเบิดแล้วบัดนี้ของของ
เย้
เดี๋ยวหยุดใจเย็นๆจ้ะไป
โจร
โจรโจรโจรกระเป๋าไปกระเป๋าไป
กระเป๋า
กระเป๋ากู
เฮ้ยเฮ้ยดาว ดาวไปไซเนี่ย ดาวเงยขึ้นมาถามฟ้าเนี่ย
จับมันเลยจับมันเลยจับมันเลยจับจับเอาเร็วๆมันถึงมาแล้วสุมาเลยสุมาเลยเร็ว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 
โอ้ยโจร
เห็นกระเป๋าบ่ล่ะ
เห็นบ่ไง
ได้กระเป๋าบ่
ได้กระเป๋าเลยบ่
ได้แล้วได้แล้ว
มาได้บ่
ได้แล้วครับ
ใส่ใส่กระเป๋าเอ้ย
นี่
ใส่เอาบังกันดูเฮ้ยบักข้านี่กล้าดีไหนวะมาเอากระเป๋า
จะมาหา
เห็นบ้า
กระชากกระเป๋าคนเดียวนี่
เห็นมันบ่
โอ้ยโจรโจร
มันเลยมันบอก
โจรแต่อยู่ตลาดนี่บ่เคยเห็นโจรจัง
ว้าย
ว้ายว้ายว้าย
อีปอบมันก็สกปรก
กูผิดกันนะมึงอย่ามาใกล้กูกูสิคัน
กระเป๋าได้ขึ้นที่มันบ่ลูก
ได้ได้อยู่ครับแม่
ใหญ่ขึ้นแล้วจ้า
โอ้ยลงอก
โอ้ย
ทรัพย์สิน
แลนลัดผู้ละหมองเสด็จกันเลยบ่พอกัน
เบิ่งเงินดูหล่ะ
เงินเงินแม่เอ้ย
กล่าวเอ้ยวะบักข้านี่มันก็ได้เงยมันหัวเลยมีเงินยี่สิบบาทที่ไหนบุ
โอ้ย
โอ้ยยำนั้นมาสิเลีย
ข้าวโจรปล้นล้านทองมันนี่มับเจอพ่อโจรลากกระเป๋า
แต่อยู่ตลาดนี่มาบ่เคยมีเหตุการณ์จังซี่จักเทียเลยนี่
ช่วยแล้ว
ข้าวก็บ่ได้กิน
โอ้ย
เมียน
เอ้าเยี่ย
เจน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เออ
เขามาเก่าคนโมเมนบอก
เก่าเออว่ะ
เสียไปใส่อีกคน
เสียไปใส่วะ
ฟ้า
เออ
ฟ้าเสียไปใส่
เอา
เอา
เอาว่าเดี๋ยวนี้คนเสียดิ
เห็นน้องไพลินมาจ้ะ
ว่าแล้วก็เล่นน้ำกันไปว่าหันนี่
เอา
มีคนเสียเจนี่ลูก
แม่นจ้าแม่
เอาคือเป็นจังซี่
เอาเห็นมันบ่
คือมาเสียในช่วงชุลมุนจังซี่
แลนนำกระเป๋า
ฟ้าก็ยืนข้างน้องดาวนั่นเด้บังคันนี่
เป็นยังไงเนี่ยล่ะ
ดาวก็ตกใจแห้งใหญ่ก็แล่นไปก่อนเล่า
ไม่ป้าเห็นน้องหนูป่ะจ้ะ
เอาจังซี่
เอาไง
แม่ป้าคือว่าคือจะเกิดเรื่องบ่ดีขึ้นแล้วล่ะ
เออ
ให้พวกยี่หลานเนี่ยเศร้าพากันไปหาเที่ยวซะให้กลับไปบอกพ่อบอกแม่
เอา
ถ้าจะน้องตกใจขึ้นไปหาพ่อกับแม่แต่ถ้าป้าเห็นอยู่บ้านน้ำพ่อน้ำแม่ให้พวกยี่หลานเนี่ยฟ้าวพาบอกพ่อบอกแม่นี่ไปแจ้งความลงผักเลยเด้อลูกเด้อ
ฟังสั้นบ่
จ้าแม่ป้าจะเศร้าขายของอยู่ละมื้อนี้มันซวยโพดจะมาเกิดเหตุการณ์หยังขึ้น
อันนี้ของอยู่นี่พากัน
ไปเฮ้าไปไปโอ้โอ้โอ้
ให้หนูไปกินดิจ้ะ
ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า
ไปเบิ้งกันก่อน
ป้าเย่ไปแจ้งความ
ไปไปไปแจ้งความไป
ไปนั่นล่ะเด้อ
อีหลา
เสีย
เดี๋ยว
มันมีผู้เตยติ
โอ้ลืม
โอ้ยลืมเตย
เอาเตยก้อนสนะ
เอาเตยก่อนสันจ้า
เอาว่าแม่นบ่ได้เตยไหม
โอ้ยว่าว่าบอกคอยเอาของไปกินว่าสั่นมันถุงปุ๋ยเก่าตัวนี้
เตยโศกเตยโศกให้แน่เตยโศกเตยโศกให้แน่โอ้ย
เอาเถอะ
อาจารย์นักดนตรีลงศูนย์สองร้อยคูณสองร้อยจ้ะ
อาจารย์นักดนตรีเรื่องโมโหค่ะ
อาจารย์เย็นๆค่ะอาจารย์นักดนตรีเพิ่นปวดเหี่ยว
ว่าโดนขี่หยอดได้น่ะ
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้นน้ำตาโลกเงารักเมื่อไม่สุดเหงา หาเขาบอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามายืนแนกท่าถ่ายรูปวันแอวน้องลอยเบิดใจยานบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาเต็มบอกลา ฟอนพี่น้องฟอน อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามอยู่งามงามเมื่อนี้เปื้อนน้ำตาแสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวโคงเทียมเมื่อนี้คนรักลายืนถึงผาเบิดแหงลา ลอยมีไม่จ้อยผสมรอของท่า คำสัญญาบ่มีความหมายจักหน่อยไผว่าสิหางดังภาพเขียนสีบ่ลบหอยตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็น ทาง ยืนคอยท่าบังเมียวหิมผาแสงขึ้นงามเด่นเห็นแนวปวดเจ้ามันราวอยู่ใจนัดน้องไว้อย่ามีไม่ควงแขนเอิ้นว่าแฟนวานกันเรื่องลาคนมาท่าน้ำตาย้อยหลังพิดหวังหักลมผสมน้องหาแพง ตะวันแดงโพรักวันใหม่ผ้าแต้มสดใส หมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หากไพ่ถ่ายรูปบ่เป็นท่าใจบ่มันแน่นเพื่อนสีเต็มผาเห็นไหมมักหน้าง่ายแท้น้อใจชายหมดความหมายคือหมอกถือแสงความหักหมดแหงมันลาลอยทางใจ ภาพเขียนสีสามพันปีบ่เลือนหายแต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปเบิ่งคิ้วโค้งกันลาวไทยน้ำตาไหลลงยาวยาว ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงหลั่นความคิดถึงกระดึงอ้ายบ่อยู่ทั้งผัวมันปวดเจ้าเจ้าหนาวหอนตื่มใส่กันมีคนกอดกันให้โลกคนหูยืนเคียงคู่เซลฟี่หวานฉ่ำอ้ายใจดำช่างทำลงได้ คนเห็นภาพบาดใจ เจ็บหลายเด้อ
อาสายตาอ่านกินค่ะ แค่มองตาก็รู้ว่าคุณคิดอะไร อ่านกินฉันใช่ไหมใช่ไหมในใจคุณคิด จ้องมองมาสายตาคอยสะกิด รู้นะว่าคุณคิด คิดอะไรกับฉัน
เป็นผู้หญิงเป็นไม่ได้ใช่เจ้าชู้ มองมองดูไม่เคยเห็นหรือไงแฟชั่น เปิดนิดปิดหน่อยตั้งตาเป็นมันนะ มองมองกันตั้งแต่ บันท้ายถึงสวงอก แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในในหรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอาจกินจนปลงไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยแล้วพี่ชายเมื่อมองมาแอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านจริง เอาก่อน
ผู้ใดบ่ลุกฟ้อนเป็นหมันเด้อพี่น้องเด้อ อยู่บ้านก็ฟ้อนได้เด้อ
มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยแล้วพี่ชายเมื่อมองมาแอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านกิน
แอบวาดภาพแอบฝันอยู่ในใด หรือพี่ชายคิดแต่เรื่องลามก เห็นผู้หญิงอาจกินจนปลงไม่ตก อย่าโกหกตัวเองเลยสายตา มองมองจริงจนผู้หญิงก็ต้องเอียงอายกลืนน้ำลายเลยเลอพี่ชายเบื่อมองมาแอบข่มขืนกันด้วยสายตารู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านจริงรู้นะรู้นะว่าสายตาอ่านจริง
ไป